ผมเชื่อว่าเวลาที่เหลือของ นายกเศรษฐาเนี่ย คือใครจะคิดว่านานแต่ผมคิดว่าอย่างไรก็ไม่นาน เพราะว่าจังหวะย่างก้าวต่างๆในทางการเมืองนั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่มันปกติอะไรเลย วันนี้เนี่ยนะครับแม้กระทั่งเรื่องตะวันถูกส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ถ้าคนคิดได้เนี่ยนะครับก็คงจะเข้าใจว่า ว่า ว่าเป็นอย่างไรผมไม่ต้องอธิบายแต่ว่าต้องให้คิดนะครับว่า ว่าให้คิดลึกมากกว่านั้นว่า ว่าสิ่งที่เราคาดไม่ถึง นะครับและ และจิตใจที่ไปไกลกว่าเหนือกว่านั้น วิธีการแก้ไขปัญหา ก็จะมีความแยบยลก็พี่น้องก็ไปคิดกันเอาเองก็แล้วกัน แต่ว่าสิ่งที่ พวกเราพยายามต้องการก็คือว่า คือวันนี้ทุกเรื่องราวเนี่ยนะครับนอกจากไม่ได้รับการแก้ไข ยังเข้าไปทำลายด้วย ไม่ว่าเนี่ยนะครับเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินี่นี่นี่หมุนหลังกลับมาทันนะ นะครับถ้าไม่มีการทักท้วงไม่มีอะไรเนี่ยไปไกลมาก และมีหนำซ้ำเรื่องกระบวนการยุติธรรมที่ที่พร่ำพูดกัน เพราะว่าท้ายที่สุดนั้น ถ้าบ้านเมืองมันปราศจากหลัก ของความยุติธรรมแล้วเนี่ย บ้านเมืองนี้จะไปไม่ได้นะ เพราะเนี่ยนะครับ อะไรก็ตามที่หยิบยกมากล่าวอ้างกันมาทั้งหมดนั้น มันทำลาย นะครับ สิ่งที่คนไทยแทบทุกทุกทุกกระบวนการแทบไม่มีอะไรเหลือนะ ผลประโยชน์ชาตินี่เราก็พูดกันมาหลายวัน อะไรที่จะเป็นรายได้ของชาติ ยกให้ต่างชาติหมดยกให้กับทุนผูกขาดหมด แต่ว่าอะไรนี่นะครับที่เป็นของสัปปะรังเค ก็คงไว้ซึ่งชาติ นะครับเราเป็นประเทศที่เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือทรัพยากรที่เป็นรายได้เนี่ย นะครับ ควรจะเป็นของควรจะเป็นของชาติ แม้กระทั่งเรื่องน้ำมันในเขตพื้นที่ทับซ้อนกับแก๊สเนี่ย ชั่วดีที่ห่างเนี่ยได้ปตทเรายังไม่มีความรู้สึกนะ เพราะอย่างน้อยก็กลิ่นไอความเป็นคนไทยเอา แต่แต่ว่าไปได้เชฟรอนเนี่ยหมายความว่าอย่างไง ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มต้น ความเป็นจริงในการตัดสินใจเรื่องการใช้ทรัพยากรของชาติ ไม่ว่าพลังงานนะครับน้ำมันแก๊ส โปแทสในอนาคต หรือแม้กระทั่งกรณีเหมืองทองซึ่งต้องแลกอะไรกันมากมายเนี่ย คือของที่มันควรจะเป็นสมบัติชาติ คิดเรื่องชาติก่อนไหม แต่เวลาอะไรที่มันมันควรเพราะว่าถ้ามันเป็นผลประโยชน์ชาติ นะครับในแต่ละเรื่องเนี่ยถ้าชาติมันเป็นเจ้าของเนี่ย คนในชาติมันจะได้ประโยชน์ แต่ว่าไปยกให้ต่างชาติแล้วก็เก็บค่าสัมปทานเล็กน้อยและพวกนี้มาปล้นประเทศนะครับมาขายให้คนไทยมาฟันกำไรเนี่ยครับสูงกว่าไอ้ที่จ่ายสัมปทานไม่รู้สักกี่เท่ากี่ครั้งกันมาแล้ว เหมือนกับปรสนะ นะครับปล้นรอบหนึ่งไม่พอก็ปล้นรอบสอง แล้วท้ายที่สุดบริษัทต่างชาติ เข้ามาฮุบหมด แล้วก็เสร็จแล้วก็มาขายให้กับคนไทย ซื้อมาถูกขายคนไทยแพงและไอ้ไอ้นี่ผลต่างคนไทยก็ใช้นี่ แล้วก็มาขายของแพงให้กับคนไทยต่อก็ได้ไปอีกชั้นหนึ่ง เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้กันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างน้อยที่สุดว่า คุณไม่สามารถที่ทำอะไรได้ นะครับหนึ่งก็คือกระบวนการยุติธรรมพังไปแล้ว สองในทรัพยากรแผ่นดินต่อไปจากนี้เนี่ย มีมาตรการที่จะรักษาอย่างไร เอาเรื่องแหล่งพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาเนี่ย ไอ้จะแก้สัญญาที่ไอ้ไอ้นี่ได้ยังไง
ใช่
วันนี้เนี่ยครับรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย จะต้องจะต้องคิดแล้วว่า เอาละนะครับคุณเข้ามาเวลาไม่นานเนี่ย คุณกล้าแตะไหม และเนี่ยนะครับการไปทำสัญญาดังกล่าวนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นโมฆะหรือไม่หรือว่าจะต้องสู้ยังไง เพราะเนี่ยครับคนไปทำสัญญาเนี่ยนะครับ ก็ควรจะแสดงตัวกันออกมาเหมือนกันว่า ว่าไปทำด้วยเหตุอะไร และไอ้คนไทยเนี่ยครับหกสิบหกล้านคนเนี่ย เป็นตัวเลขที่แจ้งณปัจจุบันเนี่ยเขาไปรู้ไหม ทั้งที่จริงเขาเป็นเจ้าของร่วมกันเนี่ย ทั้งที่เราก็คือถ้าประเทศไทยต้นทุนพลังงานมันถูกลงเนี่ย เราจะกลายเป็นประเทศที่พลิกฟื้นโดยอัตโนมัตินะ
ก็ก็แก้ไขเรื่องนี้แล้วเอาเงินเรื่องนี้ไปทำไอ้ไอ้ฮับฮับแปดด้านนั่นแหละ
อ่ะ ไอ้นี่มันมืดแปดด้าน คือเราเนี่ยนะครับผมนี่มีความวาดหวังมากเอาละแหล่งพลังงานนี้กัมพูชาเขาก็ได้พัฒนาชาติเขา ประเทศไทยก็จะได้พัฒนาชาติเรา ทุกอย่างเนี่ยนะครับ ยืมใช้คำว่าโชติช่วงชัชวาลสมัยพลเอกเปรมนะ คือถ้ามันมีอารมณ์คำว่าโชติช่วงชัชวาลเนี่ย ประเทศเรามันก็เป็นประเทศที่มีความหวัง
เอาปตทเรานี่ไปตั้งโรงกลั่นโรงสูบน้ำมันต่างประเทศได้แล้วนะ
อ่ะ
เออ
ไอ้นั่นไปตั้งในประเทศอื่น
เออ
ไปหาขุดน้ำมันในประเทศอื่น
เออ
แต่ของไทย
ให้คนอื่น
ให้คนอื่น
เออ
<laughs> พี่เห็นไหม คือผมนี่ผมนี่อยากให้ได้ปตทนะเอาเอาไอ้ไอ้ไอ้ก็ได้
อ่ะอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยยังมีสัดส่วนของไทย
เออก็เป็นอย่างน้อยก็เป็นของไทยเอา
เออ
อืมอย่างน้อยก็คุยกันได้ทีหลังอ่ะ
เออ
คืออย่างไรคนไทยมัน ไม่มีอะไรอ้างแล้วนะ
ครับ
เออ
นะครับคือหมายความว่า เหมือนไอ้ไอ้ปิโตรนัสของมาเลเซียนะ
อืม
เขาก็ไม่ได้เล็กกว่าไอ้ไอ้ปตทของประเทศไทยเลย แล้วทำไมเนี่ยนะครับว่า น้ำมันคนมาเลเซียเขาจึงจ่ายราคาถูก อย่างน้อยที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ เราเองในช่วงว่าถ้า ดึงพลังงานในเขตพื้นที่ทับซ้อนก็จะห่วงเวลากี่ปีไม่รู้ เพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อนะว่าระหว่างพลังงานจะใช้น้ำมันแก๊สเป็นพลังงานไฟฟ้าในอนาคตแต่ว่าช่วงระหว่างนี้ เป็นช่วงที่คนไทยจะมีความสุขมากที่สุดคือว่าพลังงานราคาถูก แต่นี่เนี่ยนะครับก็เหมือนสูบน้ำมันกลางทะเล นะครับแล้วก็สุดท้ายก็อ้างอิงราคาสิงคโปร์
ใช่
นะครับอ้างอิงราคาซาอุเป็นแก๊สก็อ้างซาอุน้ำมันก็สิงคโปร์ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับเหมือนเหมือนเหมือนหลักเรื่องไฟฟ้า
อืม
มาจากเขื่อนนะ ไฟฟ้ามาจากเขื่อน มาจากน้ำมัน มาจากแก๊สมาจากอะไรก็ไม่รู้ นะครับ ไม่ต้องเดินเครื่องเลยก็ต้องมีเนี่ย
อืม
คิดราคาเท่ากัน น้ำกับน้ำมันน้ำนี่ฟรี ใครไปจ้างฝนตกอ่ะ นะครับเขื่อนก็เขื่อนก็ถือว่าเป็นของรัฐ
อืม
มันก็ฟรีอ่ะ แต่ทำไม พลังงานที่มาจากน้ำพลังงานที่มาจากน้ำมัน
อืม
มาจากแก๊สมันเท่ากันนะ
อืม
เห็นไหมครับว่า ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นโครงสร้างที่ที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยนะครับ คนไทยไม่ควรจะเดือดร้อนแบบนี้กับทรัพยากรที่มี ทรัพยากรของชาติ ซึ่งไม่ปฏิบัติตามแนวทางรัชกาลที่ห้ามาเหมือนเรื่องป่าไม้เนี่ย ป่าไม้สมัยก่อนต่างชาติเข้ามาสัมปทาน
ใช่
และภายใต้เงื่อนไขว่าตัดหนึ่งปลูกสามนะ แล้วถ้านี่นะครับเป็นเป็นแนวทางที่รัชกาลที่ห้าวางเอาไว้เลยนะ วันนี้ประเทศไทยเราจะเต็มไปด้วยป่า ไม่ใช่สภาพบ้านเมืองเป็นอย่างนี้แต่ว่าเพราะเราไม่เคยจริงจังอะไร นะครับพูดง่ายๆว่าอะไรที่เป็นสมบัติชาตินะ ท้ายที่สุดนั้นก็ปล่อยปละละเลยจนกระทั่งชาติไม่ได้เหลืออะไรเลย ชาติไม่เหลือเนี่ยนะครับประชาชนนะลองดูสภาพเวลานี้ เราก็ไปสร้างความเหลื่อมล้ำต่อ ให้กระบวนการที่มันผูกขาดจนกระทั่งเงินล้น นะครับก็ไปจัดการเรื่องที่ นะครับ คือหมายความว่ามีที่ที่ไหนก็ไปเอาที่นั่นเอาที่นั่นเอาอย่างไม่รู้จบเอาแบบไม่รู้ว่าจะต้องเอามาทำอะไรด้วยนะ เกินความจำเป็นของความเป็นมนุษย์เป็นล้านไร่ห้าแสนไร่สามแสนไร่ ไม่มีระบบการควบคุมใดๆกันทั้งสิ้น แล้วเวลานี้นะครับถ้าจะทำอะไรก็ไปรุกเพิ่ม
อืม
แทนที่วางแผนว่าจะเอาคืนใหญ่เอกชนยังไง จะซื้อคืนหรือว่าจะเอารูปแบบไหน มาจัดสรรอะไรที่มันถูกต้องแม้กระทั่งระบบการพื้นที่เช่าก็เหมือนกันนะ
อืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าให้สัมปทานแร่ กวาดป่าไม้ไปรอบ ได้แร่หมด ไม่คืน เอาปาล์มลง เอายางพาราลงแปลงห้าพันไร่แปลงหมื่นไร่ ประชาชนมองหน้ามองตากันตาปริบๆคิดราคาบนโต๊ะไร่ละสิบห้าบาท นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประทานโทษไร่ละสามสิบบาทต่อสิบห้าปี ระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับจนกระทั่งบัดนี้ เราเป็นชาติที่ไม่เหลืออะไรแล้วเวลาเนี่ยนะครับที่จะมาลุกขึ้นมาพูดในการที่จะแก้ไขปัญหาชาตินั้นเราก็มองเห็นมืดแปดด้านอย่างที่นะ
ก็มองเห็นทุกปัญหาเนี่ย
อ่า
เออ
แล้วเสร็จแล้วก็จะเอาเรื่องหนึ่งมากลบเรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วไม่ได้ไปลงแก้กันจริงๆนะครับอย่างเอาจริงเอาจังอย่างทะลุปลุกโปร่งอย่างนะครับคือหมายความว่า เอาจนสำเร็จเราไม่เคยเห็นแบบนี้นะ
ไม่ไม่มี
นะครับคือหมายความว่าทำจนสำเร็จ พูดแล้วก็พูดเลย นะครับกระบวนการตรวจสอบอะไรต่างๆไม่ได้วางกันเลยรูปแบบว่า เราจะต้องเอากันอย่างไรจัดการกันอย่างไร